นังสือปั๊บแป๊บกินข้าวหลับอีกแล้วคุณครูไล่ไปนอนอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากนอนเนาะแต่ว่า
หลับ <laughs> ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ ถูกต้องค่ะ
เด็กอะค่ะเขามีการพักผ่อนที่เยอะทำให้มี growth hormone หลั่ง
ที่เยอะอืม ที่หลั่งอยู่ตลอดเวลา
ทำให้เด็กก็คือสดชื่นแล้วก็ความจำเขาดีมากๆอันนี้คือเป็นความสัมพันธ์ของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
growth hormone
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะน้องจุ๋มเนาะใช่แล้วก็เขาบอกอีกนะคะว่าตัวนี้จะช่วยเรื่องลดการสูญเสียแคลเซียมทำให้อัตราการเกิดโรคกระดูกพรุน
น้อยลง
อืมโอ้แสดงว่า
อืม
ลดช่วยช่วยลดเรื่องการสูญเสียแคลเซียมเพราะยิ่งเราอายุเยอะแคลเซียมเราจะสูญเสียไปได้ง่ายมากๆเลยค่ะเพราะหนึ่ง
มันเป็นเหมือน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบางคนแบบบางคนบอกว่าแคลเซียมมันต้องอยู่ในปลาตัวเล็กตัวน้อยเท่านั้นไม่จริงใช่ค่ะหรือนมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่จริงตัวนี้ก็มีเยอะเหมือนกันแล้วก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันด้วยใช่
ค่ะ หรือนมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ช่วยลดการสูญเสียแคลเซียมในร่างกายเพราะว่าคนที่สูญเสี่ยงการสูญเสียแคลเซียมก็คือหนึ่งคนที่อายุมากนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าโรคเสื่อมเหมือนเดิมนะคะน้องจุ๋มแล้วก็
ค่ะ ใช่ อืมค่ะ
สตรีนะคะที่มีบุตรที่บุตรเวลาตั้งครรภ์นะคะเขาจะดึงแคลเซียมจากร่างกายไปใช้นะคะใช่ก็คือสร้างสร้างชีวิตหนึ่งอยู่ในครรภ์
สูญเสียแคลเซียมไปเยอะมากอืม ใช่ค่ะ
นะคะก็คือแคลเซียมก็จะลดลงนะคะแล้วบางท่านเนี่ยค่ะเรื่องจากการทานอาหารอะไรต่างๆนะคะอย่างเช่นทานทานน้ำอัดลมก็สามารถทำให้สูญเสียแคลเซียมได้มากเลย
อืมตัวนั้นก็ ใช่ค่ะ สำคัญมากๆเลยจริงๆการทานอาหารของเรานี่มันสำคัญนะบางคนแบบว่าอุ๊ยไม่เป็นไรหรอกกินนู้นกินนี้หน่อยไม่เป็นไรหรอกกินของที่ไม่มีประโยชน์ตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วมันเป็นแต่ละมื้อของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะสำคัญนะคะแต่ว่าบางทีบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกินของที่มันมีประโยชน์ได้ทุกมื้อถูกไหมพี่เก๋
ใช่ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ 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 อืมใช่เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวไรซิโอของเรานะคะจะมีช่วย
อืม ใช่ค่ะ เป็นทางเลือกใช่ค่ะ
ใช่จะมีช่วยในการลดของการสูญเสียแคลเซียมนะคะ
สูญเสียแคลเซียมเพิ่มโกรทฮอร์โมนให้กับร่างกายของเรา
ก็ ใช่ภาวะเสี่ยงจากการเป็นกระดูกพรุน
ใช่ค่ะ
อะไรต่างๆด้วยกรดฮอร์โมนก็ช่วยเสริมนะ
ช่วยได้ช่วยเสริมอืม
เพราะว่าถ้าเกิดขาดกรดฮอร์โมนก็จะเป็นกระดูกพรุนได้ง่ายด้วยนะคะใช่แล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่สำคัญลดอ่าลดอัตราการเกิดภาวะของวัยทอง
ใช่ค่ะ
โอ
ว้าว อัน้นี้เลยเหมาะกับคุณผู้หญิงมากๆ
อย่างเรา
อย่างเราไม่ไม่ไม่
<laughs> ยังไม่วัยทอง
เรายังอีกเยอะเลยอีกนานเลยอีกนานเลยค่ะ
อีกนานเนาะนะคะใช่แต่บางท่านนะคะไม่จำเป็นต้องอายุห้าสิบก็มีวัยทองแล้วนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
มีเพื่อนเรานะคะเพื่อนสาวเราบางคนค่ะหงุดหงิดง่ายมากอะไรต่างๆนะคะ
เหรอใช่ค่ะ
นั่นแหละพี่ว่าน่าจะวัยทองแล้วล่ะ
อันเนี้ยต้องต้องแบบเริ่มละเริ่มละ
ใช่ค่ะก็คืออย่างที่บอกว่ามันมีมีผลเกี่ยวโยงกันนะคะว่าไอตัว ค่าไอโทษนะคะน้ำมันไอน้ำข้าวจมูกข้าวที่มีสารแกมมาออริซานอลเนี่ยค่ะที่จะช่วยทุกอย่างเลยทั้งอารมณ์เอ๊ะทำไมกินแล้วอารมณ์มีอารมณ์ดีเพราะมันมีตัวช่วยหลั่งสารเอนโดรฟินทำให้เราไม่เป็นวัยทองหงุดหงิดง่ายหรือเอ่อ
ค่ะ น้ำมันรำข้าวใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
growth hormone นะคะอะไรต่างๆใช่ที่สำคัญช่วยคือมันได้ทั้งระบบอ่ะน้องจุ๋มเพราะว่ามันเกี่ยวกับการล้างหลอดไขมันในหลอดเลือดด้วย
โกรทฮอร์โมนนะคะใช่ ใช่ค่ะ ได้ทั้งระบบในร่างกายเลยพูดง่ายๆกินตัวนี้เข้าไปปุ๊บทุกอย่างได้หมดเลย
ค่ะ ใช
ได้หมดเลย่ ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคโรคหัวใจโรคคอเลสเตอรอลสูงโรคไวทอง
ในทอง
ไวทองนะคะการอ่าพูดง่ายๆนอนหลับนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอนดึกโกรทฮอร์โมนไม่หลั่ง
ใช่ค่ะอืม
ตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันช่วยได้หมดเลย
ใช่ เพราะว่าอย่างตัวเอ่อน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวตาไรซิโอของเรานะคะที่เรามาเป็นรายการน้องใหม่ตรงนี้นะคะเราย้ำอีกทีนึงนะคะเป็นน้ำมันรำข้าวคุณภาพจากญี่ปุ่นเลยเพราะว่าที่เราที่เราบอกกันนะคะว่าทำไมเอ๊ะมาจากญี่ปุ่นเพราะว่าหนึ่งเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม นะ ทำไมต้องมาจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เครื่องมือทันสมัยนะคะในการสกัดเพราะว่าต้องบอกน้องจุ๋มอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นน้ำมันรำข้าวตามท้องตลาดทั่วไปก็มีนะคะก็ดีแต่ถามว่า
ค่ะ มีเหมือนกันเห็นบ่อยด้วย
ใช่แต่ถ้าเกิดไปตรวจสารตกค้างเนี่ยค่าเฮกเซนในการเวลาสารสกัดออกมาเนี่ยมันจะมีสารตกค้างมันทำให้เราเวลาเราทานไปเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ค่อนข้างจะเยอะ ค่ะ
มันจะมีคือได้ประโยชน์มันได้ประโยชน์ด้วยแต่มันก็มีบวกการ
คือสะสมอะค่ะมัน ของสะเออใช่ค่ะตัวนี้นะคะใช่ค่ะ
สะสมของ ของโทษกับร่างกายด้วยนะคะเวลาสารตกค้างก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีกับร่างกายแต่วันนี้เนี่ยเราสกัดนะคะอย่างที่บอกว่าสารตกค้าง
ใช่ค่ะ สกัดจากญี่ปุ่นตัวนี้นะคะอืม
ใช่นะคะแล้วก็เป็นคุณภาพที่สูงเชียวแล้วก็มาจากน้ำจมูกข้าวสาลีด้วยนะคะแต่วันนี้รายการของเรานะคะน้องจุ๋มได้เวลา
ใช่ค่ะ ยังเมาไม่มันเลยอ่ะพี่เก๋ยังบอกท่านผู้ชมได้ไม่หมดเลยอ่ะ
ใช่ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะรายการนะคะ Lifestyle by Riceo ของเรานะคะจะมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันแน่ๆนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ได้ค่ะมาทุกวันใช่ไหมคะ
วันละสามสิบนาทีเพราะว่าบอกได้เลยว่ายังไงพูดสรรพคุณหรือว่าคุณสมบัติของน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวตาไรซิโอนะคะ
ค่ะ พูดยังไงก็คงจะยังไม่หมดถูกไหมคะ
ใช่สามสิบนาทีไม่หมดแน่ๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะมีนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะ
รายการตรงนี้เนี่ยทุกๆวันให้กับคุณผู้ชมนะคะได้ติดตามเราสองคนนะคะทุกๆวันสามสิบนาทีนะคะทางช่องสิบสามสยามไทยนะคะนะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนนะคะอยากจะเอ๊ะติดตามตอนต่อไปนะคะว่าไลซิโอมันมีอะไรอีกนะนอกเหนือจากที่เรากล่าวมาเบื้องต้นนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า มีสรรพคุณอะไรอีกไหมที่ตรงกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนอาจจะเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะ คอยติดตามชมนะคะรายการ Lifestyle by Riceo นะคะแล้วก็เราสองคนนะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะ
ได้เลยค่ะ ของเราได้ วันนี้ต้องลาไปก่อนวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนหมดเวลาแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ